ท่านอาจารย์จะให้ข้อคิดอย่างไรที่ถ้าผมไปเจอผู้ร้ายมันจะอันตรายอาจารย์บอกไม่มีสัจจะในหมู่โจรลูกพอจะบอกเรียกก่อนว่าพอคือใคร นี่คือโยคีตองจัน โยคีตองจันสมัยอดีตพอเป็นนักสู้พอเป็นนักรบนี่เธอแลสภาพพอลูก ถ้าครั้งหนึ่งพอต้องสูญเสียไปด้วยอาวุธ พอจึงเห็นว่าการต่อสู้หรือการเข็นฆ่าไม่ใช่การพัฒนาประเทศชาติ จึงได้ทิ้งในสิ่งเหล่านั้นไว้ภายหลัง มาบวชเป็นโยคีอยู่ที่ตำหนักเจ้าธงตรงนี้ โอ้นั้นเลยครับอาจารย์นั้นเลยลูกพอจึงรู้ว่าในชีวิตการต่อสู้มันไม่มีใครจะเป็นมิตรแท้ล้วนแต่ศัตรูกันทั้งนั้นจริงไว้จริงพริบจริงดีจริงเด่นกัน ถ้าเธออยากจะไปหาโจรผู้ร้ายที่ปล้นเรียน เธอต้องเรียนวิชาโจรไปก่อนเลยลูก เรียนวิชาโจรนั้นหมายความไงครับหลวงพ่อ คือเราไม่จริงใจต่อกัน ต่อไปนี้ทั้งสี่คนหมายความว่าเราใจเหลเลี่ยมกันใครลอกตบใครใครลอกจัดใครใครลอกตีบใครได้ทั้งเพถ้าคนไหนอยู่จนเผื่อนลอกไม่ได้ถือว่าเก่งแล้ว เขาเมื่อเล่นพอแล้วเคยโจ้เคยกระโจ้กันเลยถ้าคนไหนรู้ว่าลูกพ่อโจ้ได้ว่ายอดแล้วเออไอ้นั้นจันไม่รู้จันไม่ได้เล่น เอาไม้ลูกมาลอกตีบลอกจัดลอกเตะกันอ่าใหญ่ตึงกับตายแต่อ้อยเจ็บ มันเป็นบาปเลยครับท่านอาจารย์เป็นนักบวชไม่ปลื้อลูกเอาแต่มึงจัดไอ้ตุ้งไปตายกับกูไม่ว่าแต่มึงลอกกูให้ได้ก็แล้วกัน แต่แค่ห้าเรื่องให้เราตีร่างไงดิ ตายนี่กูจัดทีเดียวโยนี่ปลาแถวนี้ กูอย่าว่าแต่ปลากันนักแม่กูอายุเจ็ดสิบกูตีบทีเดียวตุ้งเลย ตีบปลื้อแม่มึงเกลียดนี่ ตัวไอ้ต้องต่ำเต้าถูกเรื่องกูอย่าได้ผ้าก็ต่ำเต้าแต่ประตุ้งแขน แล้ววัวแม่มึงเราก็ต้องดูแลลูกแม่ได้กูเตื้อเมียพรแต่เดี๋ยวอุบัติ วันนั้นจริงกันเออนอนตื่นใจทุกวันไม่รู้จักที่ทำมาหากินโรงเรียนก็ไม่ไปไหวอย่างไรชั่ว กูไม่ไปโรงเรียน แล้วก็แม่มเออ ซึ่งอันนี้นี่มึงไม่เรียนหนังสือโรงเรียนก็ไม่ไป ว่าเบแต่ครูไปเบโรงเรียนมั่งใจมาครูมั่งแต่อ่อนแล้ว แล้วโรงเรียนไหนแต่ยกโรงเรียนมามึงเอาเปรียบอีตายเราต้องไปโรงเรียนทุกวันโรงเรียนอย่างนั้นมาเรา มึงกว้างมาได้ลูกมึงกว้างมาได้นั่นแหละไอ้ตัวเลว กูจะได้ถุงมาได้แล้วสานี้เอาไหมลูกวัฒนาเรียนไม่เรียนลูกตกลงกับอาจารย์ แต่ว่าถ้าผมทำอะไรผิดพลาดหรือว่าทำรุนแรงผมไม่ตื้อแต่มึงระวังถ้ากูตบมึงขอหักมึงอย่ามึงอย่าตื้อซ่ากัน สนุกดีเหมือนกันนะพี่เด็กแต่ตรงแกงมึงว่างๆกันในตายแหละ แต่ท่านชรามากชราหัวแค่กำคบเมื่อกันเลยหัวนุ่มมัน อย่าตั้งใจแต่อย่าว่าถ้ากูวันนั้นไม่พอเป็น ไปเยี่ยมว่ามีรายผมแต่งตีนแขลูกกันนะ นี่ในวัฒนานี่เธอนี่ท่านมาเชื่อไม่ได้ ว่าเป็นคนดีอ้าว ใครบอกอาจารย์แล้วครับผมเป็นคนดีผมไม่เคยทำผิดทำผิดเพื่อ ที่มาข้อก้าวปลาห้านมึงว่ามึงจน ผมจนจริงๆครับ นี่คนเราก็ว่าแล้วความจริงมันไม่นี่ความจริงมึงว่ามึงจนนั่นเบื่อตางมึงตกลงไปแล้วสิบบาทนั้นเรียนสิบแล้วลงไปนั้นไม่มีไหนครับนั่นนะลูกนั่นนะลูกเอา อาจารย์เตะผมมาใหม่ฮะ คนเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองไงลูก มึงว่ามึงไม่มีตังค์กูบอกว่าเรียนตังค์มึงตกแล้วมึงมีคอมแลทำไรกับมึงไม่มี นี่แสดงว่ามึงยังโบลูกเพื่อนยังลอกจัดได้โอ้ย ที่ท่านอาจารย์เริ่มบทเรียนแล้วเหรอเริ่มเลยเลยลูก โอ้ ผมยอมรับว่าผมโง่กว่า สู้กันตีคนลูกอย่ารุมเข้ามาอย่ารุมไม่ต้องรุมเอ้าอาจารย์เตะผมอีกแล้ว โอ้ย มึงยังโบมากูก็ปันนี้ยังเป็นเหยื่อของผู้ร้าย ผมเอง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 มันต้องสู้กับแซมสันสิ ไปนั่งข้างหลังก่อนนะ สู้ก็ไม่ได้หรอกเขาคอต้องให้เขาถ่ายเขาเอง มากับผมกับผมกับผมมา มา มึงนี่สู้เผลอนะพี่นุ้ยระวังนะหายคนแก่ไงเดียวเวียนสามรอบก็ต่อเดียวตาไล่ลมนี่เจอกู อยากกูบ่มกล้วยทุกกูก็กินมาให้กูรำเวียนแปดรอบลมกินกันแก่ตาย มามาตีมาจูกับพี่มาตีตันมา เร็วเร็วไวไวเรามาจูกันใหม่เอาไหมจานจ้าลองดูอีกทีคราวนี้ต้องมืดหน้าลายตา ปะปะ มามาตีมาจูกับพี่อย่าเวียนลูกบอตาลายตายนั่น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  โอ โจเลงเก ทำนางี้โจเลงเก อันนี้กะจาฮินานาโจเลงเก ฮัลลาลา ลาลาลา อย่าเวียลูกบอตาลาย นั่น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  นั่นดอกอะไรเสียบไว้ที่ในรูว่าอย่าลูกเวียรู้ลูกเออออกปลอมปลอมซะแต่หน่อยจริง นั่นดอกอะไรเสียบไว้ที่ในรู ฉันอยากจะรู้นวลนูนั้นดอกอะไร ลาลาลา สามน้ำกี่ปอดีกิเลมันคือตาเลยฮริกัมจางเอ ฮริกะกันลิกะกันเลฮริกัมจางจาเร ฮริกัมจางจาเร อ๋อแม่บอกมันล้นเองดอกอะไร เอา พี่นุ้ย อืม ไอเวียนอาจารย์ล้นหลมเองดอกเว้ย ใครยังยามองยืมทีดิ นี่แหละมึงคิดว่ามึงแกล้งเออปลื้มไม่เวียนให้กูลอมอ่ะ ปลื้มไม่เวียนอ่ะ ไม่ต้องลุก ไม่ต้องลุกขึ้นนอนนั่นแหละเออดอกไอ้ไรเทียบในรู เออตายมึง ขอ ลุกขึ้นมาสิ นอนนั่นแหละ นี่เลิกเกกนลิเกกาเลกาเล แกงนักไอตัวนี้แกงถูกเรื่องนี่ปลักหวยลมเดียว ไม่เอาแล้วละกรรมการโยน้อยมวยตีปนีตายเลย ดีนักแกงนักอืมลุกขึ้นมาเลย ว่าอีกลับไปนั่งนี่ แล้วก็ต้อยลังมาอย่างนี้เออจริงนะ ความสามารถแค่นี้เลยแต่มึงอีมาเวียนในจานลอง นั้นผมคงสู้อาจารย์ไม่ได้หรอกครับพวกผมมีความรู้เปรียบประดุจเหมือนหิ่งห้อยอาจารย์นี่เปรียบประเหมือนดวงอาทิตย์ครับมึงยังไปไม่ได้แล้วมึงตายเปล่าอะมึงไปพบกับพวกคนร้ายมึงตายเปล่าอะมึงจะต้องหาวิธีการต้องพยายาม มึงต้องลอกให้ได้ตีกูสักทีก่อนต่อไป จำนักหน้าทำเพื่อเก่งให้ได้ตีกูจัดให้ดังเปรี้ยน แล้วเพื่อแต่ได้ลมเองเวียนหัวกูเวียนเวียนกูลมเองปอน กูไล่วะเนี่ยอย่างเดือนี้ วันตีหนึ่งนู่มากันแจ้งแก่บ้านจึงกูวางยาดักนู่กูเอาเปล่ากูกลัวห้อมนี่กูห้อมจึงกูเจ้ายาดักนู่กูเจอที่บาทห้องยาเบื่อนู่กูเจ้าเปล่ากูห้อมเรื่องอะไรไอ้นู่กินกูกินเองจะแก่ตายกัน ใส่เปล่าก็ลูกจังห้าบาทยากันสิบบาทแล้วกลัวจนห้อมเนี่ยต้องเปล่า กูจิ้มเองต้องกำจึงกูให้แม่แม่เต้ากินจอนกันตายปอน คงไม่มีทางนะพี่เท่ง ปนนี้วะน้องวัดนะครับ เราวางแผนวะวางแผนยังไงพี่เท่งเออช่วยคิดหน่อยดิปนนี้นี่ตัวเดียวปนนี้วะคือมึงเชื่อกูแต่เดี๋ยวใจแต่แกอู้ถึงกูโคแกไม่ได้ยินต้องพูดเบากันนี้ถ้าเราเข้าแบบไปต่อสู้เราสู้แกไม่ได้เพราะแกเป็นถึงคุณซึกเลยแกผ่านสมรภูมิรบมามาก เออ เอออืม ก็ตบลมออกหมดพุ่งเลยกู น่าว่ายางแบนต้องสู้ไหม แล้วพี่เท่งจะเอาแบบไหนเดี๋ยวผมเราแกแกมีความ เบต้าซึ่งผมอยากเข้าแบบลูกศิษย์ เออตัวเดียวนี้ก็เป็นเป็นศิษย์เออไอ้หนุ่ยกูเข้าแบบลูกศิษย์ ซึ่งตีนก็อย่างข้างเดียวซึ่งกูอาจารย์ครับผมก็ระมักเป็นศิษย์ให้อาจารย์สอนวิชาความรู้ซึ่งกูกราบลงเตตีนแล้วกูช่วยตีนนั้นหลักซึ่งหลักแกต้องแย่กี่หนังพอแย่กี่หนังมึงโดนตีบซึ่งไอ้วัฒนาบีบออกร่ามคนหนรุ่มเออเจ้าเจ้าอย่าเจ้าลาวเลย อย่าพอเจ้าเลย ซึ่งช่วยเดี๋ยวหลากไอ้ทิ้งหลากไอ้บงลุดแล้วเจ๊เจ๊เจ๊เดี๋ยวคุณจะได้ลุดเลยนะเออ จึงจึงนะจึงจึงเราเรามัดไว้กับกุดเออ จึงอย่าเจ้าเลย บาปไหมพี่เท่งไม่บาปแกบอกเลยว่าเคยทำได้ทำเมาเอาเลยแต่นั้นเตรียมตัวเลย ไอ้เต็งจึงพอ มึงอย่าพูดแต่กูทำเอง จึงช่วยไอ้เจ๊กว่าเขาเนี่ย ช่วยหิ้วขึ้นบนเออ อาจารย์ครับไอ้เต็งจึงพอละอายอ๋อกูอย่าพูดอ๋อ ไม่ต้องพูด อย่าพูดนะกูกลัวมึงลืมนี่ นี่ลืมไปตรงนี้ เอ็นยืมตังกูไปจ้องกระบุมลืมแล้ว อาจารย์ก็ มาเพื่อ คือผมต้องก็โทษแทนเพื่อนผมด้วย น้องวัฒนามันตั้งแต่เกิดอาจารย์อยู่กับใหญ่เราแล้วก็มีเมียจะบ้าปล่อยอย่างลูกเฉยเด่นชีวิตมันนั้นจับแต่ดำปลาดำจอไปอาจารย์กุดแต่นาตั้งแต่ยาปลูกแต่พักให้ลูกเรียนหนังสือ คราวนี้มันไม่ค่อยรู้อาจารย์พูดปะเนียนไว้มาตดสอบวิชาความรู้มันก็เอาตามความคิดแต่มันเอาแต่หนาปลวกแต่นู้นมันคุด แม่พูดเป็นเนตเป็นพ้น คราวนี้นู่นนู่นยันพอมันรู้อันนี้อาจารย์ไม่จำรู้เลย มันไม่ได้มีความคิดแต่คราวนี้ผมมองดูแล้วว่าพวกผมผิดนักมากินกล้วยปังลาของอาจารย์เขาแล้วคราวนี้ผู้มีพระคุณ นี่อาจารย์ก็มั่งนี่พูดคำเดียวเนี่ยอาจารย์ว่าพวกครูเมื่อไม่มีความรู้จงเข้ามาหาครูเถิดแสงสว่างของครูนี่แหละจะแป้ไปในความมืดมนในจิตใจพวกครู ผมไม่อาจเอื้อมอาจารย์ไม่อาจเอื้อมที่จะมาต่อสู้อาจารย์แบบหนักสู้หรอก เพราะอาจารย์เปรียบดวงอาทิตย์พวกผมมันดิ้งอ้อยนี่กับที่ไหนที่จะไปแกล้งแซงอาทิตย์แต่ใครกราบข้อความกรุณาว่าข้อสมัครเป็นศิษย์ของอาจารย์ทุกคน แม่ นี่แหละคนจะลาที่อาจารย์อยากให้ได้ยินคำนี้แหละลูกนายเทง เราไม่รู้ตรงหน้าครูผู้รู้ลูกครูเตรู้นั้นเคยเป็นศิษย์ก็มาก่อนจ้างก็เคยเป็นศิษย์ก็มาครับครับครับผมก็กราบตั้งแต่เท้าก็สมัครตัวเป็นศิษย์พวกผมทุกคนอย่าก็เป็นศิษย์อาจารย์ แม่เอาเลยลูก มึงกราบตั้งแต่ว่าเท้ากูแสดงว่าเคารพครุฑรึงขอบผมถือว่าท่านอาจารย์เปรียบประดุจแสงสว่างในชีวิตท่านอาจารย์ครับขอให้ท่านอาจารย์ยับมาข้างหน้าสักนิดก่อนผมกราบตั้งแต่เท้าท่านอาจารย์ต่อเดียวแล้วจะตบ ใบหน้าลูกบนกว่าเท้าของอาจารย์ได้ลูกเออเอาเลยลูกไอ้แตงบอกกราบเลยช่วยเตะก้างแข็งเลยจักเลยนะลูกไอ้ตุงเลยนะแตงอ๋อมึงนี่ช่วยตีนกูอย่าที่แม่จัดหรือพูดทำไมเล่า อ๋อมึงนี่ช่วยตีนกูให้ลำนะก็ ก็ไม่ตันแตงที่เปิดแล้วพอแล้วก็มาแตงอะกันนี้ ไม่พูดทำไมไปหน่อย เพราะว่ามันลืมมัน ตกลงหมดหวังเลยตอนนี้ นี่มึงรอดตัวปล่อยนู่นนุยมึงอย่าไปโกรธมันในวัดนะกูไม่เบลอตึงกันนั้น รู้จำแบบมนุษย์เรานี่ปลูกพืชเดียวนี้จะกินพ้นเดียวนี้มันไม่มี มึงอีกเคารพกูตึงกราบตีนหน้าตรบบนกว่าตีนมันไม่มีลูกมึงต้องมีแป้นการใต้หน่วยไม่ตักกูจัดก่อหักเดียว กูต้องการอีจัดมึงให้ก่อหักแต่ว่ากูยังกล้าอยู่ข้างเดียวแต่ถ้ามึงกราบเดี๋ยวเจ๊กูตบไปโอ้ไป ไอ้หน่วยมันเตือนเอาตามึงไม่ได้ต้องตอบกระบุญแล้วไม่ดีนะนี่กู กูหม้อมาบอกก็อยากกราบไอ้ยาแล้วตา ครูหม้อขึ้นมาทันที พวกครูนี่ยังยังยังโง่มากไม่มีทางที่จะไปพบเลยจะเอาชนะผู้ร้ายไปก็มึงตายเปล่าตราบใดแต่มึงยังลอกลวงกูไม่ได้มึงอย่าไปเลย ผมมืดมิดหมด ไม่มีทางครับอาจารย์ผมจะไปหลอกลวงท่านอาจารย์มันเป็นไปไม่ได้ เหมือนอย่างพี่เท่งบอกชีวิตผมกระทำอยู่แต่กับงาน มันจะเป็นหรือตายผมต้องลาท่านอาจารย์นะครับ ผมจะต้องเดินทางตามหน้าที่ของผมสืบหาผู้ร้ายถ้าผู้ร้ายผมสืบไม่ได้ก็ให้มาตายกับผู้ร้ายได้ดีกว่าผมจะอยู่ทุกข์ทรมาน ผมขอลาท่านอาจารย์ฮะท่านอาจารย์นั้นไฟไหม้กุฏิหรือเปล่านั่นไหนอะลูกนั่นอาจารย์ไฟไหม้กุฏิอาจารย์แล้วอืม อืมข้าวเรียบน้อยก่อน แหมเอ้ย ดีลูกกวัดจะมั่งกูกันนี่ จุดเทียนไว้ปลาไว้เลยเดียว นึกว่าเทียนหมดแล้วมันกินกุดขึ้น แม่เป็นเนตเป็นพ้นดีกูว่าแล้วกูอีตกมึงนี่เล็กกวัดไอ้ตัวเอิญกูว่ากลัวไหม มึงนี่มีบุญวัฒนาลูกเออมึงเป็นเล็กแต่ดีแต่ว่านั้นแหละมันกล้าดิ้นหลับอยู่ วันนี้มึงมาพบจังตีแต่มีฝีมือพอพิษหลับแต่ดีมึงคมเงินแล้วลูกเอ้ยวัดนะ มึงกวาดออกกูขอโทษนะครับท่านอาจารย์ไม่ปลื้อลูกกวาดเลย ต้มน้ำน้าแล้วแล้วกูก็นี่จุดเทียนไว้ปลาไว้ อ่ะโอ้หน้าวัดอ๋อบันกับตีแล้ว ก่อนอะไรเป็นคนกูลอกไอ้ลงไปเลย อาจารย์ครับเพื่อลูกไฟไหม้กุดจริงแล้วอาจารย์เด้อ นัวเตียนมดแรมดูแล้วกินยิงปลาขึ้นดึบๆแล้วอาจารย์เด้อไฟไหม้กุดนั่นไอ้ลูกนั่นนะ เพื่อพอบันเลย บันตายายเลยเตียวเกงของกูตุ้งไปแล้วแล้ว ประวัติศาสตร์มันครั้งเดียวลูกก็ไม่จำรอยไปเลยลูกในวัฒนะเธอเป็นคนแข็งแล้วเป็นคนเมตตามาดแล้วลูกเออ พบเคยอย่าใจสติปัญญาให้โบว่าเขาเราอย่าเชื่อ ลูกก็ไม่จำรอยไปเลยลูกในวัฒนะเธอเป็นคนแข็งแล้วเป็นคนเมตตามาดแล้วลูกเออ พบเคยอย่าใจสติปัญญาให้โบว่าเขาเราอย่าเชื่อใจทางอย่าวางใจคนลูกนะ ผมลาก่อนครับอาจารย์เป็นสัจธรรมมันสูงสุดคนที่เราคบได้รักได้ที่แท้จริงคือพ่อแม่นั่นแหละรักแท้ของมนุษย์ครูบาอาจารย์ผู้มีเมตตามีปัญญาให้แก่ศิษย์นั่นคนที่เรากราบไหว้บูชา เชื่อคนอย่าเชื่อคนสุดสาครอย่างทุกจีเปลือยพระลงเอว ผมลาก่อนครับท่านอาจารย์ แม่ทำพลือได้ชัดได้ชัดลบลักที เออผมลาก่อนกับท่านอาจารย์โชคดีลูกในเตงหน้าในนู่นนุ่ยตีบเงินใส่ลาวหน่อยไปลูกได้เลยบ่อย มาเราจับมือจอกกันดีวะ ไม่ต้องลอกลวงเลยนี่กังดังออกไปเลยเอาไหม เอาไหมนี่ อ่า อย่าเลยลูกเอออย่าขึ้นไปลูกตอนนั้นยังไม่ทุกไอ้ไรเต็งไอ้ไรเต็ง เออถ้ากูไม่เห็นตอนไหนเลย ฝากไว้ก่อนโอลาน